ถ้าพี่ฟู่ตกเหว พี่ฟู่ก็จะให้จีน่าตกเหวไปพร้อมพี่งั้นเหรอ จีน่าไม่ยอมหรอก
ไม่มีใครเอามึงหรอก ไอ้คิโล
บ้านช่องทำไมรกขนาดนี้
จีน่า พี่ซื้อน้ำลิ้นจี่ที่จีน่าชอบมาให้ จีน่าเป็นไรอ่ะ
ผลตรวจจากโรงพยาบาลออกแล้ว จีน่าเป็นโรคไตเสื่อมสภาพหนึ่งข้าง ถ้ารอบนี้จีน่ายังไม่ได้รับการผ่าตัด ร่างกายจีน่าต้องแย่แน่ๆ และอนาคตที่จีน่าใฝ่ฝันอยากทำบริษัทดีๆ คงไม่มีแล้ว
จีน่า จีน่าไม่ต้องเป็นห่วงนะ ตั้งแต่วันที่รู้ว่าจีน่าเป็นโรคไต พี่ก็ตั้งใจไว้แล้ว ว่าพี่จะเอาไตพี่ข้างหนึ่งให้จีน่า เราจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไปไง
พี่ฟู ในชีวิตเนี้ยจีน่าคงไม่เจอผู้ชายที่รักและดีกับจีน่าแบบพี่ฟู่อีกแล้ว จีน่าสัญญานะคะว่าเราต้องดูแลกันและกันตลอดไป
บ้านช่องทำไมรกขนาดนี้ นี่จีน่าทำมันกลับมาเหนื่อยๆยังต้องเห็นสภาพนี้หรอ พี่ฟู่อยู่บ้านภาษาอะไรอ่ะ
จีน่าก็รู้นี่ ตั้งแต่ที่พี่เอาไตให้จีน่าไปข้างหนึ่ง ร่างกายพี่ก็โทรมลงไปเรื่อยๆ ทำงานหนักไม่ได้ งานอะไรที่พอหาเงินให้ครอบครัวได้ พี่ก็ทำเต็มที่
งานแพ็คของกระจอกกระจอกที่พี่ทำอยู่เนี่ย มันแทบจะช่วยจีน่าไม่ได้เลยนะคะ ผู้ชายบ้านอื่นเขาออกไปทำงานข้างนอกหาเงินให้ครอบครัวกันทั้งนั้น ทำไมชีวิตจีน่าต้องมาจมปากอยู่กับคนป่วยที่ไม่มีอนาคตอย่างพี่ด้วย
จีน่าอดทนอีกหน่อยนะ ถ้าพี่ได้รับบริจาคไตจากผู้ใจบุญเมื่อไหร่ร่างกายพี่ต้องกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง ถึงตอนนั้น พี่ก็ต้องออกไปทำงานได้เหมือนคนปกติ พี่สัญญานะ พี่จะไม่ให้จีน่า ต้องลำบากคนเดียวแบบนี้อีก
จีน่าไม่อยากฟังแล้ว พูดถึงเรื่องนี้ทีไร ก็ทวงบุญคุณอยู่นั่นแหละ จีน่าจะบอกอะไรให้นะคะ ถึงแม้วันนั้นพี่ฟู่ไม่ให้ไตกับจีน่า ก็มีคนใจบุญเยอะแยะที่จะพร้อมจะบริจาคไตให้จีน่า พี่ฟู่โง่เองที่ยกไตให้จีน่า โอ๊ยเบื่อเว้ย
จีน่า นี่คุณจะออกไปไหนอีกอ่ะ คุณอย่าไปเที่ยวกลางคืนเลยนะ คุณหมอบอกว่าคุณต้องพักผ่อนเยอะๆ คุณต้องรักสุขภาพตัวเองนะ
สุขภาพของจีน่าแข็งแรงดีค่ะ คนป่วยอย่างพี่อ่ะเป็นห่วงตัวเองเถอะค่ะ จีน่าจะออกไปไหนอย่ามายุ่งเลย ขืนจีน่ายังอยู่บ้านเน่าๆหลังนี้ จีน่าคงไม่เจออนาคตสักทีค่ะ
จีน่า
จีน่า นั่นใครอ่ะ
อ๋อ ก็แค่ผัวป่วยๆขี้โรคคนหนึ่งอะค่ะ เราไม่ต้องสนใจหรอก ว่าแต่วันนี้คุณเคนพาจีน่าไปเที่ยวไหนคะ
แหม พาคุณจีน่าไปเที่ยวทั้งทีอ่ะก็ต้องพาไปเที่ยวร้านที่แพงที่สุดจ้ะ
ไปกันเถอะค่ะ
อืม
จีน่า จีน่า จีน่าอย่าทิ้งพี่ไปเลยนะ เราเคยสัญญากันแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าเราจะดูแลกันและกัน จะไม่ทิ้งกันไปไหน
จะไม่ทิ้งกันไปงั้นเหรอ ถ้าพี่ฟู่ตกเหว พี่ฟู่ก็จะให้จีน่าตกเหวไปพร้อมพี่งั้นเหรอ จีน่าไม่ยอมหรอก จีน่าจะบอกอะไรให้นะคะ คุณเคนเขาอะขับรถเบนซ์มารับจีน่า พี่เขาอะทั้งรวยทั้งสปอร์ตจะพาจีน่าไปใช้ชีวิตหรูที่ต่างประเทศ พี่ฟู่ ถ้าพี่ฟู่รักจีน่าจริงอะพี่ฟู่อย่ามาขวางความเจริญของจีน่าอีกเลยนะคะ
ไม่มีใครเอามึงหรอก ฮิโร่ มาคุณจีน่า คืนนี้เราดื่มให้เต็มที่เลยนะ พรุ่งนี้พี่จะพาไปอยู่ต่างประเทศ
ค่ะ โอ้ย รู้สึกเหนื่อยๆอะค่ะ
ไม่เป็นไรพักผ่อนก่อนเนาะคุณจีน่าครับ คุณจีน่าครับ ที่บอกว่าจะพาไปอยู่ต่างประเทศอ่ะ ผมไม่ได้หมายถึงทั้งตัวนะ ผมหมายถึงแค่ไต <laughs> ได้ลูกค้าเพิ่มมาอีกคนหนึ่งละ
เป็นโรคไตเหรอ แบบเนี้ยก็ช่วยงานบริษัทได้ไม่เต็มที่นะสิ ฉันคงรับเธอเข้าทำงานไม่ได้หรอกนะ
ได้โปรดช่วยรับฉันไว้ทำงานเถอะค่ะ ฉันไปสมัครงานมาหลายที่ พอรู้ว่าฉันเป็นโรคไต ทำงานหนักไม่ได้ ก็ไม่มีที่ไหนรับฉันไว้เลยค่ะ
อย่าเสียเวลาเลย กลับไปซะเถอะ ฉันบอกว่าไม่รับก็คือไม่รับ
ให้เงินเดือนเท่าที่ฉันทำได้ก็ได้นะคะ ฉันลำบากเดือดร้อนมากจริงๆ ทุกเดือนอ่ะ ฉันต้องเอาเงินไปรักษาตัว
เอ๊ะคุณ ทำไมพูดไม่รู้เรื่องคะเนี่ย ฉันบอกว่าไม่รับก็ไม่รับไง
คุณเปิ้ลครับ
สวัสดีค่ะท่านประธาน
คุณรับเขาเข้าทำงานเถอะครับ บริษัทเรายังมีตำแหน่งหลายตำแหน่งไม่ใช่หรอ
แต่ท่านประธานคะ เขาป่วยเป็นโรคไตนะคะ ถ้ารับเข้ามาจะเป็นภาระให้บริษัทเราเปล่าๆค่ะ
สังคมเราจะน่าอยู่ ถ้าเรามีน้ำใจและช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เคยป่วยเป็นโรคไต เคยมีไตแค่ข้างเดียว ผมเข้าใจความรู้สึกของคุณผู้หญิงท่านนี้ดี ว่าการจะได้รับโอกาส มันสำคัญต่อเขามากแค่ไหน
พี่ฟู่ นี่เป็นบริษัทของพี่ฟู่เหรอคะ แล้วพี่ฟู่หายดีแล้วเหรอคะ
จีน่า คุณไม่ได้ไปอยู่ต่างประเทศแล้วเหรอ หลังจากที่ผู้ใจบุญได้บริจาคไตให้ผม ร่างกายผมก็กลับมาเหมือนคนทั่วไป จากงานแพ็คของอยู่ที่บ้าน ผมก็ต่อยอดเป็นธุรกิจออนไลน์ แล้วก็ต่อยอดมาเป็นบริษัทคู่รัก ห้าจี ที่คุณมาสมัครงานนี่แหละ
พี่ฟู่ จีน่าขอโทษนะคะสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมา อย่างที่พี่ฟู่พูดค่ะ การให้โอกาสมันสำคัญขนาดไหน ถ้างั้นความสัมพันธ์ของเราสองคนยังสามารถกลับมาเหมือนเดิมได้ไหมคะ
จีน่า สำหรับโอกาสทางสังคม ผมให้คุณแล้ว คุณทำงานที่บริษัทนี้ได้อย่างสบายใจได้เลย คุณเปิ้ล
ค่ะ
แผนกแพ็คของอ่ะ จัดงานให้พนักงานใหม่ด้วยนะ
ค่ะ
สำหรับคนที่ผมเคยรัก ถึงขนาดมอบไตให้เขาได้ข้างหนึ่ง แต่กลับแลกใจเขาไม่ได้เลยเขาได้ตายจากผมไปแล้ว
ๆ